ระฆังสุขภาพ เคล็ดลับสุขภาพที่ยั่งยืน
อาจารย์อุบล เตชะมณีสถิตย์ ความดีงามความจริงพิสูจน์ได้ด้วยความบริสุทธิ์เท่านั้น
ระฆังสุขภาพ เคล็ดลับสุขภาพที่ยั่งยืน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการระฆังสุขภาพนะครับซึ่งเราก็จะพบกันเป็นประจำนะครับทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมนะครับfahhai TVนะครับช่อง 160 นะครับแล้วก็แน่นอนครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันนะฮะในอีกหนึ่งวัน นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่ขาดไม่ได้นะฮะต้องบอกว่าเป็นแขกพิเศษในรายการของเรานะครับซึ่งคุณผู้ชมก็คงจะทราบกันเป็นอย่างดีละนะฮะเพราะว่าท่านเป็นบุคลากรที่ค่อนข้างที่จะสำคัญอันดับต้นๆก็ว่าได้เลยทีเดียวล่ะโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของสมุนไพรนะครับแล้วก็เรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ นะฮะเพราะว่าท่านนี้ก็เชี่ยวชาญว่างั้นเถอะนะครับ วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์อุบลเตชะมณีสถิตนะครับท่านเป็นนักวิจัยนะครับแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรไทยด้วยนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็เป็นประจำนะฮะที่เราพบกันนะครับในรายการระฆังสุขภาพแล้วก็วันนี้ต้องฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกว่าอย่าลืมนะฮะวันนี้ ประเด็นสำคัญนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันในรายการนะครับมีทั้งเรื่องราวของคลิปดีๆนะฮะซึ่งคลิปดีๆนี่ก็แน่นอนครับใครที่มีปัญหาเรื่องของกระดูก ปัญหาเรื่องของข้อต่างๆนะครับหรือว่าเกี่ยวกับพวกกระดูกนี่แหละต้องติดตามกันนะครับแล้วก็เรื่องของไบโพล่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของ การเกา
กรณีตัวอย่าง
กรณีตัวอย่าง
ค่ะ
นะฮะ
ซึ่งกรณีตัวอย่างเห็นว่ามีหลายเคส ที่ทำให้อาจารย์เกิดความภาคภูมิใจนะคะว่า
อ๋อ
และอาจารย์ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเคสด้วย
ครับผม
ซึ่งทำให้อาจารย์มีความรู้สึกว่าโอ้โหสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่
อืม
พิสูจน์ได้ชัดเจนนะคะว่าสมุนไพรเนี่ยนอกจากเป็นหนึ่งในโลกแล้วเนี่ย
ครับ
สมุนไพรนอกจากจะส่งเสริมรักษาสุขภาพแล้ว สมุนไพรยังเป็นทางออก
อืม
ยังเป็นทางรอดและยังเป็นทางเลือก
ครับ
และยังเป็นตัวช่วยตัวเสริม
ครับ ครับ
ให้วิถีชีวิตของคนไทย
อืม
ซึ่งเราบอกได้เลยว่าถ้าพูดถึงวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ย
ครับ
มันกินอาหารหลากหลายกว่าต่างประเทศมาก
ครับ
แล้วก็มีทั้งยำต้มผัด
อืม
ทอดทุกอย่าง
ครับ
ซึ่งวิถี ชีวิตของเราเนี่ยจะแตกต่างจากต่างประเทศ
อืม
มากมายเลยในเขาเรียก อารยวัฒนธรรมการบริโภค
ครับผม
แต่ ละภาคของประเทศไทยก็มีการกินแตกต่างกัน
อืม คืออุดมสมบูรณ์ไปด้วย โอ้โหอาหาร
ใช่ และไม่น่าเชื่อค่ะ
<laughs> อืม
รสอาหารก็ทำให้เราคิดถึง
อืม
บ้านเกิดเมืองนอนเราได้
ครับผม
อย่างเช่นคนใต้เนี่ยเจอสตออย่างเงี้ย
ก็โอ้โห
มันมีความรู้สึกมันใช่เลยอะนะคะแล้วก็คนเหนือเนี่ยนึกถึงลาบที่มันไม่ได้บีบน้ำปลา
เปรี้ยวปากเลยฮะ <laughs> อืม อืม
เป็นลาบที่เขาใส่ของขมๆอ่ะ
ครับผม
ก็รู้สึกถึงบ้านเลย
อืม
ส่วนทางอีสานก็อย่างที่บอกอ่ะมีแจ่วมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็รู้สึกเลยว่านี่แหละค่ะคือวัฒนธรรมประเพณีอาหาร
ครับ ครับ
ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยรู้ซึ้งถึงคุณค่าของสมุนไพร
อื
ที่อยู่ในอาหารนั้นๆ
ม ครับ
อาจารย์ถือว่าเป็นหนึ่งในนักวิจัยนะคะที่มีประสบการณ์ตรง
ครับ
ในเรื่องการทำงานวิจัยนะคะ
ครับ
ทางด้านสมุนไพรกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับโรงพยาบาลศิริราช
อืม
ซึ่งทำกับมนุษย์นะคะโดยนำสมุนไพรเนี่ย
ครับครับ
มาทดสอบจริงใช้จริงกับผู้ที่เป็นโรคจริง
อืม
แล้วก็อาจารย์เป็นคน follow up โดยการเจาะเลือดแล้วก็ติดตามผู้ป่วย อย่างจริงๆจัง
ครับ
และที่ความภาคภูมิใจของอาจารย์คืออะไรรู้ไหม
คืออะไรฮะ
คืออาจารย์เนี่ยทำงานหนักมากในช่วงทำงานวิจัยนะคะก็คือติดตามผู้ป่วยที่เป็นโรคที่มีปัญหาเนี่ย
อื ม อืม
5 ปี
โอ้
อาจารย์รับราชการมา31 ปีแต่อาจารย์ทำงานวิจัยเนี่ย5 ปี
ครับคือทุ่มเท
แล้วก็
อย่างเต็มที่เลย
อย่างเต็มที่แล้วก็มีหัวมีท้ายอีกเป็น7
อืม
ปีคิดดูก็แล้วกันว่าอาชีพราชการของอาจารย์เนี่ยคลุกคลีกับงานวิจัยขนาดไหน
ได้ข่าวว่าเข้าห้องวิจัยนี่มากกว่ากลับบ้านอีกใช่ไหม
ใช่
<laughs> นอนที่ห้องวิจัยด้วย
ใช่ ใช่
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขออนุญาตเล่านิดนึง
ครับครับ
ลูกอาจารย์ก็เล็กๆกันนะคะ
ครับครับ
อาจารย์ก็พาลูกเนี่ยไปนอนอีตรงตามซอกอ่ะ
อืม
ตามซอกตามมุม
คือเราจะเห็นภาพ
ใช่
อ่า โควิดใช่ไหมฮะเราจะเห็นคุณหมอนายแพทย์ต่างๆใช่ไหมฮะที่เว้นจากช่วงที่พักอะไรอย่างนี้นะเวลาที่แบบมันไม่ไหวจริงๆก็ซอกไหนนอนได้เขาก็จะนอนตรงนั้น
อ่า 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 ถูกต้องแล้วหลับนกเขาเรียกหลับนกหลับนิดนึงตื่นมาก็ต้องรีบปฏิบัติงานเลยอันนี้เป็นมันอยู่ในเชื้อสายอ่ะของวิชาชีพอะนะคะซึ่ง
อืม ครับ ครับ ครับ
เราก็สมบุกสมบันกันเต็มที่แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็หลังจากที่ไปเยี่ยมเคสไปดูเคสแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่เราได้มีมานะมี
อืม ครับ
อดทนในการทำงานวิจัยแล้วมีอยู่ท่านหนึ่ง
ครับ อืม
ลูกเรียนด็อกเตอร์
อืม
ลูกเรียนด็อกเตอร์ ก็เข้าใจเลยว่าการเข้าห้องแลบเนี่ย
ครับ
และการกว่าจะผ่านงานวิจัยได้เนี่ย
อืม
เขาเนี่ยสงสารลูกจับใจเลย
โอ
เขาบอกว่าโอ้โหรู้เลยว่าการทำงานวิจัยเนี่ยมันยากจริงๆแล้วมันเหนื่อยจริงๆมันหนักจริงๆเพราะว่า
้ มันหนัก อืม
ทุกวินาทีเนี่ย คนที่ทำงานวิจัยกับมนุษย์เนี่ย
ครับ
คนที่เข้าเคสทำงานวิจัยเนี่ยสามารถโทรหาผู้ดูแลหรือผู้ควบคุมนักวิจัยได้ตลอด 24 ชั่วโมง
อืม
เราต้องทิ้งเบอร์ให้เขาเลยนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บเขาสามารถติดต่อเราได้โดยตรง
อ๋อครับครับ
นี่คือเหตุผลว่าอาจารย์ภาคภูมิใจตรงนี้แต่เห็นดีเจชายจะเล่าเรื่องอะไรบ้าง
ครับ อืม
นะคะอันนี้คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆของนักวิจัยและประสบการณ์ก็คือคนที่มีลูกๆที่เรียนด็อกเตอร์อยู่ทำงานวิจัยอยู่
ครับครับ อืม ครับ
ก็ต้องเข้าใจนะคะว่าลูกทำไมไม่กลับบ้านลูกทำไมขลุกอยู่แต่ห้องแลบแล้วลูกทำไมถึง
อืม ไม่มีเวลาอืม
มันยากนักไม่มีเวลาเลยเหมือนกันค่ะค่ะ
ครับเหมือนกับอาจารย์นี่แหละฮะ <laughs> อาจารย์นี่ก็ต้องบอกว่าผ่านตรงจุดนั้นมาแล้วนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านของงานวิจัยนะฮะซึ่งคุณผู้ชมก็คงจะทราบกันดี
ผ่านแล้วค่ะ ค่ะ อ่า
นะฮะว่าท่านนี่ก็โอ้โหสุดยอดจริงๆล่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญฮะประเด็นวันนี้นะฮะที่เราจะมาพูดถึงอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปเมื่อสักครู่หนึ่งนะฮะก็คือจะมีเคสต่างๆนะฮะที่เรา
ค่ะ อ่า
ไปเยี่ยม นะฮะไปเยี่ยมก็เดี๋ยวจะยกมาสักประมาณ 2-3 เคสให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะฮะได้ทราบกันได้ติดตามกันนะครับอย่าง
อ่า ค่ะ ค่ะ
ปัญหาเรื่องสุขภาพนะฮะเรื่องของ คุณป้าอำไพ
ค่ะ
ที่แปดริ้ว
ค่ะ
นี่ก็มีปัญหาเรื่องของไตเสื่อม
โอ้
ไตเสื่อมระยะที่3อาจารย์
อือ
นะฮะแต่ว่าดื่มม่วงชื่นไปแล้วแบบ ค่าไตนี่ดีเลย
จริงๆมันน่าจะโอเคเลยนะเนี่ย <laughs> ตื่นเต้นแต่ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> เดี๋ยว ครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับ แล้วก็อีกเคสหนึ่ง
เป็นทางออกนะคะสำหรับคนที่เป็นไตเดี๋ยวฟังนะคะ
เยอะมากอาจารย์
อ่าอ่า
ตัวเลขนี่ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ทางการแพทย์เนี่ยบอกว่าค่อนข้างที่จะสูงนะฮะคนไทยป่วยเป็นโรคไต
อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างที่จะสูง
ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการรับประทานอาหารอะไรนี่แหละเขาบอกจุดหลักๆก็คือมาจากการรับประทานอาหาร นะฮะแล้วก็คือการกินเค็มใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
กินเค็มกินเผ็ด
กินโปรตีนเยอะเกิน กินเค็มกับกินอาหารจำพวกเนื้อสัตว์เยอะเกินก็เป็นอันตรายค่ะ
อืม ครับ ครับนี่แหละวันนี้เราต้องติดตามกันนะฮะแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็ไม่แพ้กันเคสนี้ก็มีปัญหาเรื่องของไวรัสตับอักเสบบี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นโรคที่ต้องบอกว่าอันตรายพอสมควรเหมือนกันนะฮะอย่างกรณีการเสียชีวิตของคุณตัว
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็มาจากเรื่องของไวรัสตับอักเสบบี
เสบี
นะฮะก่อนที่จะเป็นมะเร็งตับใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็มาทราบก็ทราบอีกทีหนึ่งก็ระยะสุดท้ายแล้วนะฮะเขาบอกว่าการเป็นมะเร็งตับเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่นี่จะไม่แสดงอาการใช่ไหมอาจารย์
อืม ก็ส่วนใหญ่นะคะคืออย่างนี้ โรคบางโรคเนี่ยมักจะไม่แสดงอาการเพราะว่าร่างกายของคนที่เจ็บป่วยเนี่ย
อืม ครับ
มีปฏิกิริยาก็คือน้อมรับหรือว่าอยู่กับโรคนั้นๆได้
อืม ครับครับ
อย่างเช่นบางคนเนี่ยเป็นมะเร็งกระดูกเนี่ย
อืม
อย่างตัวอาจารย์เห็นนะคนไข้ที่เป็นมะเร็งกระดูกมะเร็งตับเนี่ย
ครับ
มารู้อีกทีก็ stage 4แต่ส่วนใหญ่มะเร็งตับเนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับ
อืม
บุคคลที่ ดีๆอ่ะแล้วก็มีภาวะเครียดมีความรับผิดชอบสูง
อืม อืม ครับ
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อย่างเงี้ย
ครับครับ
มักจะเกิดขึ้นกับบุคคลแบบนี้แล้วก็อายุไม่เยอะ
ครับ
แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้โดยเฉียบพลันและโดยไม่ได้ตั้งตัวก็มีหลายคน
อืม
นะคะ อย่างคนที่อาจารย์รู้จักก็คือเป็นมะเร็งก็ระยะ4และระยะสุดท้าย
โอ
ก็คือมะเร็ง
้
มะเร็งกระดูก
ครับ
อันนี้ก็พูดแล้วยังขนลุกอยู่เป็นภรรยาคุณหมอนะคะ
อืม ครับครับ
ซึ่งอยู่ในวิชาชีพ
อืม
เดียวกันแล้วก็ที่สำคัญที่สุด เป็น ภรรยาคุณหมอซึ่งอยู่ที่ลำปาง ซึ่งพอดูเคสคุณตัวปุ๊บเราก็มีความรู้สึกเลยว่าเหมือนกับภรรยาเพื่อนเราเลยท
อืม
ี่ เสียชีวิตแบบรวดเร็วอ่ะ
ครับ
อย่างคุณตัวนี่เดือน
ประมาณ เดือนเข้าเดือนมิถุนา
ไม่ค่ะเดือน
ทราบ
กุมภา
ทราบก่อนก็คือกุมภา
กุมภากระดูกหักก่อน
กระดูกหักกระดูกสันหลังหัก
กระดูกหักก่อน
ครับ แล้วก็รักษา นะฮะแต่ว่าไปไปมามา
ไปพบ
ไปพบก้อนเนื้อ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอทราบก็เขาบอกว่าคนไข้ส่วนใหญ่จะทำใจลำบากมาก
ทำใจลำบาก
นะครับเพราะมันเป็นระยะที่4ด้วย
ค่ะ
นะฮะมันก็เลยส่งผลให้อาการทรุด
ไม่กี่เดือนเองเห็นไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะไม่กี่เดือนค่ะ
ครับ ครับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นครับที่เราจะมาพูดกันนะครับเกี่ยวกับเคสนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีเวลาครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปพบกับอีกหนึ่งเคสนะฮะก็ถือว่าเป็นเคสที่อาจารย์ก็ไปด้วย
ห้าใช่ค่ะ
นะฮะพี่บิ๊กของเรานะฮะที่จังหวัดชลบุรี นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับอ่ะอาจารย์ฮะ เรื่องราววันนี้รับประกันได้เลยว่าใครที่ติดตามเข้มข้นจริงๆล่ะนะฮะใครที่ติดตามวันนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะที่ชมรายการเราอยู่นะฮะทั่วทุกจังหวัดด้วย
เข้มข้น เข้มข้น
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะผู้ให้การสนับสนุนรายการของเรานะครับขอบคุณเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองตราม่วงชื่นนะครับ คุณผู้ชมนะฮะก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะก็จะมีเบอร์ขึ้นทาง นี่แหละฮะทางด้านจอนี่แหละนะฮะหน้าจอของเรานะครับให้ได้ติดตามกันแล้วก็สามารถจะโทรเข้ามาสอบถามได้
ค่ะ
นะฮะแล้วเพราะว่าวันนี้มีนักวิจัย <laughs> นะฮะนักวิจัยต้องบอกว่ามือฉมังเลยล่ะ <laughs> แต่วันนี้อาจารย์นี่ต้องโอ้โหต้องบอกว่า มีหลายๆประเด็นล่ะนะฮะที่อาจารย์จะต้องนำเรื่องราวนะฮะที่อาจารย์ไปไม่ว่าจะไปเจอมานะครับหรือว่าอาจารย์ ได้ข้อมูลมานะฮะก็ต้องนำมาฝากพี่น้องประชาชนกันนะครับวันนี้มีคลิป
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คลิปดีๆนะครับซึ่งเป็นคลิปที่ใครที่มีปัญหานะครับเรื่องของ
ไบโพล่า
ไบโพล่า
เกี่ยวกับภาวะคือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะนี่หาเดี๋ยวเราดูคลิป
ครับ
ค่ะ
เสียงไม่ ช่วงที่เป็นขั้วบวกก็จะทำให้ผู้ป่วยนั้นมีอารมณ์ที่ดีและมีพฤติกรรมที่ขาดความยับยั้งชั่งใจในหลายเรื่อง ส่วนในช่วงที่มีอารมณ์ขั้วลบเป็นอารมณ์เศร้า ผู้ป่วยก็จะมีอารมณ์ที่เศร้าโศกเสียใจ จนอาจจะเกิดพฤติกรรมการทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายได้ ในช่วงที่มีอารมณ์ดีในระยะของไบโพล่านั้นอาจจะจัดได้เป็น2แบบ คือแบบที่เป็น mania กับแบบที่เป็น hypomania ต่างกันแค่เพียงเรื่องของความรุนแรงของอาการ ในช่วงที่เป็น mania นั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผู้ป่วยจะมีอาการของอารมณ์ที่ผิดปกติอย่างรุนแรง มีอารมณ์ที่ดีเกินไปครับร่าเริงอยู่ได้ตลอดทั้งวันโดยไม่มีสาเหตุ หรือบางครั้งอาจจะเป็นอารมณ์ที่หงุดหงิดเกินไป จนเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เอามาใส่ใจและทำให้ระเบิดอารมณ์ออกมาได้โดยง่าย อาการต่างๆเหล่านี้จะต้องเป็นติดต่อกันอย่างน้อยเป็นสัปดาห์ขึ้นไปและมีอาการร่วมอื่นๆ เช่น รู้สึกว่ามีพลังงานเยอะ คนไข้กลุ่มนี้จะมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ เป็นลักษณะที่ว่าเขารู้สึกว่าเขานอนเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงก็อิ่มเพียงพอแล้วที่จะทำกิจวัตรประจำวันต่อไป เหมือนกับมีพลังงานในร่างกายสูงกว่าคนอื่นๆ และหลายๆครั้งเวลาทำสิ่งต่างๆ นั้นก็จะวอกแวกทำโน่นไม่เสร็จทำนี่ไม่เสร็จเหมือนคนไม่มีสมาธิส่วนในระยะของ hypomania นั้นจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับ mania แต่ว่าอาการของผู้ป่วยนั้นจะรุนแรงน้อยกว่าในผู้ป่วยที่เป็น mania ครับและระยะเวลาอ่อนๆเพียงแค่ประมาณสัก 4-5 วันก็ถือว่าป่วยเป็น hypomania ได้แล้วงั้นข้อจำกัดที่แตกต่างกันคืออาการนั้นรุนแรงน้อยกว่าและยังไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันมากจนเกินไป ส่วนอีกระยะหนึ่งเป็นระยะของซึมเศร้า ระยะซึมเศร้าในไบโพล่านั้นอาการแสดงต่างๆนั้นก็จะเหมือนกับผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าความรุนแรงต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้หมดความสนใจในสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันมีปัญหาเรื่องการกินการนอนไม่มีสมาธิรู้สึกไม่มีค่าไม่อยากมีชีวิตอยู่อยากฆ่าตัวตายอย่างนั้นเป็นต้น
อาการเริ่มแรกก็คือจะมีเป็นอาการเหม่อเราเครียดเรื่องงานด้วยก็คือมีปัญหาต่างๆนานาเข้ามาก็เคย คิดฆ่าตัวตายครั้งหนึ่งด้วยการกินยาพาราครับแล้วก็หลับไปอยู่ประมาณ2วันตอนช่วงนั้นพอเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยเราจะไม่รู้ตัวหรอกว่าเป็นยังไงตอนนี้ผมรับงานอยู่2อย่างอย่างแรกก็จะเป็นงานเอ็กต้าก็จะเป็นงานที่ผมรู้สึกว่าออกไปแล้วมันได้คลายเครียดกับอีกอย่างหนึ่งที่ว่าผมต้องมาเป็นเฮดเองพอเวลาเราทำงานเหมือนเราเป็นคน2คนนะพี่อย่างตอนนี้ผมร่าเริงสนุกสนานเฮฮาแต่พอไปถึงงาน staff เงี้ยพอมันมีเรื่องเครียดหรือว่าอะไรครับเหมือนมันปี๊ดก็คือปี๊ดขึ้นไปเลยอ่ะแล้วก็ด้วยเรื่องอารมณ์ของเราด้วยมันก็ต่างกันสุดขั้วเลยอะครับที่บ้านก็เลยเอาเข้าไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ในด้านการวินิจฉัยโรคไบโพล่าในทางการแพทย์นั้นอาศัยกระบวนการการสัมภาษณ์ประวัติแล้วก็ตรวจสภาพจิตผู้ป่วย ร่วมกับข้อมูลที่ได้จากคนรอบข้างซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าคนไข้ส่วนใหญ่นั้นจะมองว่ามันไม่เป็นปัญหาข้อมูลที่เรามักจะได้จากข้อมูลจากคนรอบข้างเป็นส่วนใหญ่ที่จะบอกว่าตอนนี้การตัดสินใจของคนไข้นั้นแปลกไปจากปกติ ตัวไบโพล่านั้นมีช่วงเวลาที่มีอาการขึ้นมาแล้วก็จะมีช่วงเวลาที่อาการสงบดีแล้วก็มีโอกาสกลับเป็นซ้ำได้งั้นในด้านการรักษานั้นเราจึงมักจะแนะนำให้ผู้ป่วยที่มีอาการเพียงครั้งเดียวรับประทานยาต่อเนื่องสม่ำเสมออย่างน้อยที่สุด 1-3 ปีเพื่อที่จะคุมอาการไว้ไม่ให้กำเริบถ้าคนไข้นั้นเป็นมากกว่า 3 ครั้งขึ้นไปหรือแต่ละครั้งที่เป็นนั้นเป็นรุนแรงเรามักจะแนะนำให้ผู้ป่วยดำเนินการรักษาต่อเนื่องตลอดชีวิตเป็นโรคที่ต้องอาศัยการรักษาด้วยยาเป็นหลักเพื่อเข้าไปแก้ไข เรื่องของความไม่สมดุลในสมองให้กลับมาคงที่หากว่าไม่ร่วมมือทานยาไม่ครบโอกาสที่จะเกิดกลับเป็นซ้ำก็มีค่อนข้างสูงในโรคกลุ่มนี้
เหมือนที่บ้านจะช่วยด้วยการที่ว่าไม่ปล่อยให้อยู่คนเดียวครับบางทีคนเป็นไบโพล่าเขาก็แค่ต้องการให้คนเข้าใจเขาเวลาโมโหก็ได้ระบายกับใครอย่างเงี้ยไอ้การได้ระบายมันช่วยได้เยอะถ้าลองได้มีคนระบายหรือว่าได้พูดมันออกไปมันก็สบายใจขึ้นเยอะ
การให้ความรู้กับผู้ป่วยและญาติเกี่ยวกับธรรมชาติของโรคนี้แล้วก็ต้องจริงๆเป็นโรคที่ถ้าร่วมมือในการรักษาอย่างสม่ำเสมอนั้นเป็นโรคที่เราสามารถจะควบคุมอาการให้เป็นปกติได้เป็นอย่างดีมากๆนะครับแต่ก็ต้องอาศัยคนในครอบครัวที่จะพาตัวผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาซึ่งประโยชน์สูงสุดก็จะเกิดกับทุกคนที่อยู่ตรงนั้น
จบไปนะฮะอาจารย์ครับเมื่อสักครู่หนึ่งนะฮะนี่คือคลิปดีๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณคลิปดีๆด้วยนะฮะจาก ม.มหิดล
ค่ะ
นะครับแล้วก็เมื่อสักครู่หนึ่งครับอาจารย์นะผมฟังดูคือมันจะเกิดจากเขาบอกว่ามันจะเป็นเรื่องของสารเคมีในสมองของเรามันไม่สมดุลกันใช่ไหมฮะ
ต้องค่ะ ค่ะ
มันไม่สมดุลกันครับมันก็เลยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดอาการก็คือการแสดงออกทางอารมณ์นี้ผิดปกติ
ค่ะ
นะคล้ายๆว่าเป็นคล้ายๆว่าอารมณ์สองขั้ว
ค่ะ
นะฮะบางคนนี่ก็จะเศร้าก็คือเศร้ามากๆเวลาคึกคักก็จะคึกคักมากๆอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวอาจารย์นะต้องอธิบายนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะก็คือไบโพล่านี่เราจะ
ค่ะ ค่ะ
สังเกตยังไงฮะอาจารย์ว่าเราเป็น
คืออย่างนี้นะคะตัวอาจารย์เองขออนุญาตนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรู้ทางด้านจิตเวชเนี่ย
ครับ
ตัวอาจารย์เองได้มีโอกาสไปอบรมที่โรงพยาบาลสวนปรุงเชียงใหม่
อ๋อเหรอฮะครับ
ไปอยู่ที่โรงพยาบาลสวนปรุงเชียงใหม่มา3 เดือน
ครับผม
ก็ได้ special ทางด้าน สุขภาพจิตมานิดหน่อยนะคะแต่ก็ไม่ได้
อ๋อ นี่ผมกลัวอยู่เหมือนกันเนี่ยว่าเอ๊ะผมจะมีโอกาสเป็นไหม
คือตอนจบใหม่ๆเลยนะคะก็ได้มีโอกาสไปอยู่ที่สวนปรุงเชียงใหม่แล้วตอนนั้นนะยังเด็กอยู่
อ่า ครับครับ ครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าคนที่เป็นบ้าเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
คนที่เป็นบ้าเนี่ยจะต้องไม่รู้เรื่อง แล้วจะต้องพูดจาแบบเข้าสังคมไม่ได้อะไรไม่ได้
อ่าอ่า
แต่จริงๆแล้วพอเราไปอยู่ที่โรงพยาบาลสวนปรุง3 เดือนแล้วก็ติดตามเคสต่างๆเพราะว่าพอเข้าไปก็ไปกินไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเลยนะคะแล้วก็
ครับครับ
ไม่น่าเชื่อค่ะตรงที่เราเรียนมันก็ไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นแต่พอเราไปอยู่เนี่ยเราจะรู้สึกว่า
อืม
คนที่เขาวินิจฉัยว่าเป็นบ้าเนี่ย
ครับ
ก็คือคนปกติอย่างเรานี่แหละ
อ๋อเหรอฮะ
คนปกติอย่างเราพูดจารู้เรื่องดีและยังฉลาดเฉลียวเก่งกว่าเราอีก
อืม อืม
แต่เพียงแต่ว่าบางเสี้ยวหนึ่งของชีวิต
อืม
ที่ไม่สามารถจะแก้ปัญหาเล็กๆได้
ครับ
และไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ต่างๆได้
อืม
นั่นแหละค่ะ ก็จะกลายเป็นคนบ้าหรือเขาเรียกว่าจิตเวช
คนเขาจะมองว่า
ทำนองนั้น
อ๋อบ้า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้บ้าตลอด24ชั่วโมงแล้วคนที่คุ้มคลั่งแบบต้องช็อต
อ๋อ
ต้องฉีดยาต้องช็อต
อืม
ก็พอหลังจากนั้นไปพูดคุยกับเขาเขาก็ปกติแล้วเขายังฉลาดกว่าเราอีก
อืม อ๋อเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองถึงบอกได้เลยว่าคำว่าจิตเวช
อืม
คำว่าต้องกินยาต่อเนื่องคำว่าต้องไปพบจิตเวชกินยาจิตเวชไม่น่าอายเลย
ครับ อืม
ไม่น่าอายเลยเพราะ
ครับ
เขาก็คือบุคคลคนหนึ่งเท่านั้น
ครับ
และคนที่มีปัญหาทางจิตหรือจิตเวชนั้นมันเป็นการเสียสมดุลของสารในสมอง
อืมครับ
เพราะฉะนั้นคนอัจฉริยะ
ครับ
กับคนโรคจิตเนี่ย
อืม
มันมีเส้นยาแดงผ่านิดเดียวเอง
อืมครับครับ
ถ้าเกินกว่านี้ปุ๊บคุณฉลาดเฉลียวเลย
อ๋อ
มันเป็นอัจฉริยะเลยเพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองถึงบอกได้เลยว่า
ครับ อืม
กลุ่มคนพวกนี้มีจินตนาการสูง
ครับ ครับ
มีแรงขับสูงมาก
ครับ
และสามารถสร้างสรรค์สังคมได้ยอดเยี่ยมมาก
อืม
เพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองบอกได้เลยว่า คนที่เป็นโรคทางด้านจิตเวชนั้น
ครับ
อย่าไปดูถูกเขา ถ้าเราดึงศักยภาพดีๆเข้ามาเขาเป็นหนึ่งในอัจฉริยะเลยเพียงแต่ว่าอย่าให้เขาขาดยา
อืม อืม ครับ
และอันที่สองอย่ากด ยามากเกินกว่าความจำเป็น
อืม
บางคนบอกพอโวยวายปุ๊บเอ้ยไอ้นี่จิตเวชไปกินยากดเนี่ยก็กลายเป็นน้ำลายยืดปากเบี้ยวคุมอาการไม่อยู่
ครับ อืม
แล้วก็จะมียาแก้อีกก็คือพวกกลุ่มตระกูลฮาดอนกลุ่มตระกูลอาเทนอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งตัวอาจารย์เองบอกได้เลยนะคะว่า เรา เป็นญาติพี่น้อง
ครับ
เราเท่านั้นที่จะวินิจฉัยโรคทางด้านจิตได้
อืม
ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไหนที่จะสแกนไปปุ๊บอ้าวคุณเป็นโรคจิตไม่มี
ครับ
ยังไม่มีการเจาะเลือดตัวไหนที่จะมาเจาะเลือดปุ๊บจะหาว่าสารคั่งในสมองนั้น
อืม
คุณเสียสมดุลแต่ทั้งนี้และทั้งนั้น โรคจิตนั้น หรือโรคทางด้านจิตเวชนั้นถ้าครอบครัวอบอุ่นถ้ารู้จักการปล่อยวางถ้ารู้จักการหากิจกรรมต่างๆเข้ามาบำบัด
อืม ครับ
โรคนั้นจะสามารถหายได้
อืม
โดยไม่จำเป็นจะต้องพึ่งยา
ครับ
แต่ถ้าเป็นแล้ว
อืม
อย่าขาดยา
อื
เท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองในฐานะที่
ม
เคยมีประสบการณ์หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญน้อยๆนะคะก็คือไปอบรมที่นั่นน่ะ3
ครับ
เดือน
ครับ
อาจารย์บอกได้เลยนะคะว่ายาก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแต่กิจกรรม
อืม
ที่ให้แล้วก็การยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญและยังไม่มีกลวิธีไหนๆที่จะวินิจฉัยโรคได้ว่าคุณเป็นโรคทางด้านจิตยกเว้นครอบครัวจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นพฤติกรรมที่ผิดแผกแตกต่างไปจากคนทั่วไปเช่น
อืม
แก้ปัญหาเรื่องเล็กๆไม่ได้
ครับ
คิดวนคิดเวียนคิดซ้ำคิดซากคิดไม่ตกเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาว
ครับ อืม อืม
หรือไม่งั้นก็ดูพฤติกรรมของตัวเองว่าปกติก็เคยสะอาดสะอ้านตอนนี้ก็เริ่มไม่สะอาดสะอ้าน
อืม
หรือบางคนก็รู้สึกเก็บของที่มันไร้ค่ามาอยู่ในตัวเยอะๆ
อืม ครับครับ
นี่ก็ถือว่าผิดปกติ
อืม
บางคนเนี่ยเก็บเศษกระดาษเก็บเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลย
อืมอันนี้คือการสังเกตตัวเราเองีนะ
น่คือการสังเกต
คนรอบข้างด้วย
คนรอบข้าง
อืม
แล้วก็ตัวเราเป็นหลักเพราะฉะนั้น
อืม
พฤติกรรมบางอย่างอาจารย์บอกได้เลยว่าก็ไม่ผิดปกติเพียงแต่ญาติพี่น้องต้องช่วยกันดูแล
อืม อืม
อาจารย์ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรอาจารย์จะแนะนำนะคะว่าการเสียสมดุลในสมองนั้นน่ะมันจะมีสมุนไพรอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอาจารย์ก็พูดบ่อยนั่นก็คือกระชายดำ
อืม
กระชายดำเนี่ยถ้าหลักฐานงานวิจัยเดี๋ยวขอกล้องค้นมานิดนึงจะได้ปิดตรงนี้นิดนึงนะว่า
อ่า
คนที่มีปัญหาเรื่องภาวะ
ครับ
สารในร่างกายผิดปกติหรือเขาเรียกว่ามีความวิตกกังวลแล้วก็มีความซึมเศร้ายังหาทางออกไม่ได้เนี่ย
ครับ
รายงานการวิจัยเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับสารต่างๆอย่างเช่นสารไนตริกออกไซด์
อืม
ซึ่งมันอยู่ในกระชายดำเนี่ยมันจะช่วยทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้เป็นอย่างดีอันนี้คือกรณีที่หนึ่งกรณีที่สองก็คือมันจะช่วยเกี่ยวกับระบบสมองและระบบประสาทส่วนกลาง
ครับ
ซึ่งจะทำให้คนที่มีปัญหาเรื่องสูญเสียการทรงตัวหรือว่ามึนหัวตลอดเวลาเนี่ยดื่มกระชายดำแล้วก็จะดีขึ้น
อืม
และรายงานการวิจัยเกี่ยวกับการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยของบริเวณหลอดเลือดสมองก็จะชัดเจนขึ้นในส่วนฮิปโปแคมปัสแล้วก็มัน ลึกไปจนถึง งานวิจัยเกี่ยวกับสัตว์ทดลองเนี่ยเกี่ยวกับคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ครับ
อย่างเช่นสมองขาดเลือดเนี่ย
ครับ
คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตพอเราหยดกระชายดำไปแล้วเนี่ยผลปรากฏว่าเกิดปฏิกิริยาไดเขาเรียกว่า lipid peroxidation ในเนื้อสมองก็คือเนื้อสมองที่ตายกลับดีขึ้น
อืม
ขนาดสมองที่ขาดเลือดก็ดีขึ้นและที่สำคัญที่สุดมันลดวิตกกังวลและก็ต้านความซึมเศร้าได้
อืม
โดยไม่จำเป็นจะต้องใช้ยากลุ่มตระกูลฟูแซก
อ๋อ
ถ้าใครที่เป็นโรคซึมเศร้ากินยาเม็ดสีฟ้าๆหน่อยนะ
อืมอืม
แคปซูลสีฟ้าๆขาวๆเนี่ย
ครับครับ ครับ
คือกลุ่มตระกูลที่แบบ กระตุ้นสมองอ่ะกินกระชายดำก็จะทำให้ลดวิตกกังวลแล้วก็ต้านความซึมเศร้าแล้วก็หลับสบาย
ครับ
รายงานการวิจัยเหล่านี้มันจะมีงานวิจัยซึ่งเราบอกได้เลยว่าเราจะใช้กลุ่มตระกูลฟูแซก
อืม ครับ
เปรียบเทียบกับไดอะซิแปมหรือกลุ่มที่กดเนื้อสมอง
อืม
ให้หลับให้วิตกกังวล
ครับ
และที่สำคัญที่สุดนะคะมันจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งมันจะยับยั้งเอนไซม์ตัวที่เรียกว่า cholinesterase ซึ่งมันเป็นเอนไซม์ในเนื้อสมอง
อืม
ซึ่งถ้าเราคุยกันถึงเอนไซม์ตัวนี้มันเกี่ยวข้องกับกลุ่มตระกูลพาร์กินสัน
ครับ
กลุ่มตระกูลอัลไซเมอร์เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกได้เลยว่ามันยังไม่มี
ครับ
ยาตัวไหนหรือสมุนไพรตัวไหนที่จะมาบ่งบอกว่าเอ้ยรักษาโรคทางจิต
ครับ
ยังไม่มีแต่งานวิจัยเกี่ยวกับ
ครับ
ความซึมเศร้า เกี่ยวกับยับยั้งเอนไซม์ cholinesterase ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับอัลไซเมอร์พาร์กินสันมันมีแล้ว
ครับ อืม ครับ
และงานวิจัยอย่างที่กล่าวไว้ว่าเปรียบเทียบกับกลุ่มตระกูลฟูแซก
ครับ
ก็คือต้านความซึมเศร้าแล้วก็ไดอะซิแปมที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับ
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็มันหาทานไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยครับ
ไม่ยากเลยค่ะกระชายดำแต่มันจะต้องรู้จริงเพราะกระชายดำเนี่ยไม่สามารถที่จะกินสดได้
ครับผม อ่า อืม
แล้วก็ต้องผ่านกรรมวิธีในการกินเนี่ยแต่
ไอ้นี้แหละฮะสำคัญ
ใช่
อืม
ไม่ใช่อยู่ดีๆเอ้ยอาจารย์อุบลบอกว่ากระชายดำดี
เฮ้ยเรามีอยู่นี่
ไม่อยู่ในขุดเลยแล้วก็มากินเลย
<laughs> ไม่ได้
หรือไม่ก็เอามาสับๆโรยในสลัดเลย
ครับ
มันไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้
กระชายดำนี่กินสดไม่ได้นะคะต้องผ่านกรรมวิธีที่เหมาะสมแล้วก็
ครับ
ที่ถูกต้องเพราะฉะนั้น
ครับ
อาจารย์เลยบอกว่าวันนี้นะคะใครที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโรคจิตโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กินยาอยู่จนแบบแย่แล้วน่ะ
อืม ครับครับ
ญาติพี่น้องลองเอาสมุนไพรไทยๆนะ ลองให้กินดูก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ถึงจะไม่ได้รักษานะแต่งานวิจัยมันก็
อืม
บ่งบอกไว้ว่ามันเป็นตัวช่วยนะ
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มยาอะไรมากมาย
ครับผม
ลองกินกระชายดำดูก็จะ
ครับ
อาจจะดีขึ้น
ดีขึ้นแน่
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะค่ะ
ครับผมอ่ะ นี่คือเรื่องดีๆนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงเบรกหน้านะอาจารย์นะจะมีเรื่องราวของคลิปแล้วก็เรื่องราวประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพอีกหลายๆประเด็นล่ะนะฮะที่จะต้องมาพูดถึงกันนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่เดียวก่อน
อ่า อ่าใช่ค่ะ ค่ะ อ่า
นะฮะเดี๋ยวเบรกกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
ค่ะ